อันนี้นะคะก็มาตอบคลิปของนักเรียนหน่อยนะคะ นักเรียนบอกว่าทำยังไงนะคะ ให้สามีกลับมารักมาหลงครูเอ่ออันนี้ก็เป็นเทคนิคนะคะที่ใช้ได้จริงๆนะคะเอ๋ถึงบอกว่าบางคนอ่ะสามีนะไม่มีคนอื่นใช่ไหม <laughs> ไม่มีคนอื่นไม่ให้สามีโดนเนื้อโดนตัวเลยจ้าหนึ่งปีไปแล้วไม่ให้โดนเลยนะคะในอยู่กันในฐานะพ่อของลูกแม่ของลูกนะคะ อยู่บ้านเดียวกันเหมือนคนอื่นนะ <laughs> ไม่เคยถูกเนื้อต้องตัวกันเลยหน้าก็ไม่มองนะคะนะคะข้าวเออหน้าก็ไม่มองนอนก็คนละห้องใช่ไหมคะเออทำยังไงล่ะเขาถึงจะกลับมารักมาหลงเรา <laughs> แต่ผู้ชายคนนี้ใช่ไหมคะวันแรกที่คุณได้เขามาคุณทำเสน่ห์เหรอคะไม่ได้ทำใช่ไหมคะเขามารักมาหลงคุณเองใช่ไหมคะแล้วเขาก็มาขอคุณแต่งงานใช่ไหมคะแล้วเราก็ได้มีลูกมีเต้าด้วยกันใช่ไหมคะอ่ะวันนี้นะคะครูให้เคล็ดลับนะคะเอางี้เคล็ดลับดีกว่าที่ครูคิดว่าใช้ได้จริงนะคะเพราะหนึ่งครูก็เขาเรียกวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ไสยศาสตร์นะก็บอกก่อนนะไม่ใช่ไสยศาสตร์นะไม่มีการปั้นหุ่นใดๆทั้งสิ้นของครูนะ <laughs> เห็นไหมคะวันแรกที่เราจับมือกันเรารู้สึกหัวใจเป็นยังไงคะเต้นตึกตักใช่ไหมคะรู้สึกขนลุกขนพองบ้างซับซ่าบ้างอะไรบ้างแล้วก็แต่นะคะรู้สึกอบอุ่นรู้สึกเอ้ยคนนี้ละใช่นะเอออะไรเงี้ยนะคะเห็นไหมคะวันแรกที่เราเจอกันเราสบตากันเป็นยังไงคะตามองตาใช่ไหมคะเป็นเครื่องหมายสื่อของความหัวใจของเรานะคะว่าเรารักผู้ชายคนนี้มากผู้ชายคนนี้หลงรักเรามากนะคะเห็นไหมคะใจและมือและสัมผัสแล้วนะคะการที่ได้กอดกันเห็นไหมเขาบอกว่าผู้หญิงกับผู้ชายห้ามอยู่ใกล้กันนะคะเขาอะไรนะเออไฟไฟอะไรนะเดี๋ยวฟืนกับไฟอยู่ใกล้กันไม่ได้เหรอเออเชื้อฟืนเชื้อเชื้อเพลิงกับไฟอยู่กันไม่ได้เดี๋ยวมันลุกมันติดนะคะคนโบราณนะคะเขาจะไม่ให้บะผู้ผู้หญิงผู้ชายจับไม้จับมือกันเลยตั้งแต่เด็กๆสมัยก่อนเนี่ยตอนเด็กๆเอาง่ายๆนะรุ่นนี้คงไม่ได้แล้วรุ่นนี้เขาสบตากันแป๊บเดียวเขาไปกันแล้วเนาะตอนเด็กๆอ่ะการจับมือกันคือเรื่องใหญ่นะไม่ไม่มีนะคะไม่มีนะคะเออถ้าสมัยก่อนเนี่ยคือการได้พูดคุยกันเนี่ยต้องมีผู้ใหญ่มานั่งเฝ้าหรือคุยกันในบ้านไม่ให้ถูกเนื้อต้องตัวกันเลยกลัว spark กลัวไฟจะติดนะคะเดี๋ยวเครื่องมันเครื่องมันติดมันทำมันทำอะไรเลยเถิดทำให้ผิดสิผิดผิดธรรมเนียมประเพณีอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในเคล็ดเคล็ดลับเหมือนกันหนึ่งเอเห็นนะคะไม่ได้พูดว่าว่าอะไรไม่ดีนะคะเอเห็นพระหลายๆพรรษาก็สึกมาเพราะผู้หญิงไปนั่งจ้องตากันแล้วเห็นไหมคะตามตองตามันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะอย่าให้มาถูกเนื้อต้องตัวใกล้ชิดกันมากนะคะมันก็จะทำให้มันเรียกว่าเออคนที่กำลังจะเสร็จสำเร็จอรหันต์ยังต้องสึกออกมาละกัน <laughs> นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เออเป็นเรื่องที่ใช้ได้นะคะวันนี้คุณอยากให้เขากลับมารักมาหลงคุณคุณเคยจ้องหน้าเขาไหมคะ นะคะ เคยคุยกับเขาไหมคะ เคยพูดจากับเขาไหมคะ วันนี้ลองเปลี่ยนดิ เอ๋ลองให้นักเรียนเอ๋ทำแล้วก็ดีนะ เออ หนึ่งไปกราบขอขมา ไม่ได้บอกให้กลับมารักนะ ไม่ได้บอกให้เขากลับมารักมาเรานะ บอกว่าวันนี้รู้แล้วว่าพี่รักคนอื่นแล้ว แต่กลับมาเมตตาหนูได้ไหม เมตตาหนูนะ อยู่กับหนูนะ อยู่กับลูกนะ เป็นร่มโพล่มไทรให้หนูกับลูก ชีวิตหนูกับลูกขาดพี่ไม่ได้นะคะ จากที่เคยทิฐิมานานบอกไปเลยว่าครูสอน บางคนก็ไม่รู้จะพูดยังไง เพราะว่าอายผัวมากเลยนะคะ ก็ครูสอนนั่นแหละนะคะ ทำไปเลยลูกนะคะ เสร็จแล้ววันหนึ่งนะคะ เขาบอกว่า แล้วเราเจอเขาอ่ะ เราไม่ต้องไปถามเขาว่าเขาไปอยู่กันมีความสุขยังไง เขากลับมาเราบอกพี่กินข้าวไหม พี่อยากกินอะไรพี่บอกนะ เดี๋ยวทำให้นะคะ พูดกับเขาดีๆ คุยกับเขาดีๆ เพราะเขายังให้เงินทองเรา ยังให้การศึกษาเลี้ยงดูลูกเรานะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะ แล้วเราอ่ะก็ขอได้จับเนื้อต้องตัวเขาบ้าง โดยการว่าไม่ต้องไปกอดไปอะไรเดี๋ยวมันโอเวอร์กันไปนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวดูรู้สึกว่าเราอยากได้เขาเกินไป เดินเอาข้าวไปให้หรือน้ำไปให้เนี่ย ขอแตะนิดหนึ่ง แตะเนื้อต้องตัวนิดหนึ่งว่าเป็นวันนี้เป็นยังไงบ้าง เหนื่อยไหม ทำงานเหนื่อยไหม หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ไม่ได้พูดเชิงชู้สาวนะคะ เพราะว่ามันยังไม่ใช่อ่ะ เพราะคุณทำไม่ดีมาเป็นปีแล้วอ่ะ เออ อยู่ดีๆบอกว่า เอ้ย วันนี้มานอนด้วยกันมันไม่ใช่แล้วนะ <laughs> ไปทำมาปีหนึ่งแล้วนะคะ เอาง่ายๆว่าค่อยๆทำไปนะคะ ทำอย่างนี้นะคะ อย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ เอเชื่อเลยค่ะ ว่าความรักของคุณจะกลับมาดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้นแน่นอนนะคะ แล้วเอเชื่อค่ะ คนที่เป็นเป็นคู่หลักอะค่ะ มันจะแรง แรงกว่าคู่เสริมคู่รองแน่นอนค่ะนะคะ เพราะว่าเขามีการผูกชาติกันมามากกว่าคนอื่นๆ เขาถึงได้เป็นคู่หลักนะคะ อันนี้ก็ขอให้กำลังใจทุกคนเลย แล้วก็ขอให้นักเรียนทุกคนที่เอาไปทายไปดูไปแก้ปัญหา ลองใช้วิธีของครูได้ค่ะนะคะ ขอบคุณมากค่ะ <chuckles>